สวัสดีครับผมช่องไอปาด1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นลูกยางนะครับ ลูกยางแหนบ ใส่ใน NAVARA NP 300นะครับเป็นตัวสั้น4ตัวเนาะ คือตัวเก่าผมซื้อมาทีนี้มันเริ่มแตกนะครับใช้ประมาณ2ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูให้ดูนะครับ นี่นะครับแกะมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยถุงนะครับคือตอนนี้มี8ตัวนะครับ ใช้ฝั่งละ4นะครับ ราคา80บาทนะครับเนี่ย ก็เขาบอกเป็นตัวเสริมผ้าใบนะครับจะแกะให้ดูข้างในทีนะครับ ครับก็แกะออกแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ นี่นะครับยางหูแหนบหลังนาวาร่า ตัวสั้นเสริมผ้าใบนะครับ4ตัว80บาทนะครับมันจะมีคลิปหนึ่งผมเคยเปลี่ยนนะครับเป็นของ JKP ถ้าใช้ผิด ตัวนั้นนะครับ200บาทนะครับนั่นคือมัน แตกรายงานแล้วนะครับประมาณปี2ปีนะครับ คุณภาพเสื่อมแหละผมก็เลยสั่งมาใหม่ทีนี้ก็เลยลองใช้เป็นของตัวแบรนด์นี้บ้างนะครับนี่เนาะ เดี๋ยวเราแกะให้ดู ตัวชิ้นงานอีกทีนะครับ นี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่เนาะ 55047-EB70C นะครับ ตัวผ้านะครับชิ้นงานเนาะ80บาทนะครับ ก็กดก็ไม่ได้แข็งมานะครับยืดหยุ่นได้เนาะ ก็เดี๋ยว ไปเปลี่ยนดูนะครับว่าตัวนี้จะทนไหมนะครับ เพราะว่าตัวเก่าประมาณปี2ปีก็ไปแล้วนะครับไม่ทน80บาท นี้80บาท ครับก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ